เจริญธรรมพี่น้อง พ่อและแม่เนาะทั้งหลายทั้งโยมหญิงโยมชายให้อวยมาเนาะทั้งที่ ข้าจักย่อยกขึ้นโอวาทธรรมพระองค์กล่าว ธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเว้าดอกสู่ฟัง เพื่อเห็นทางแก้ปองออกของชีวิต เพื่อให้จิตหายมัวเมาหมองมนเศร้าย้อนเพราะเอาธรรมะเข้าทูจิตใจให้ใสเกลี้ยงคือเตียงตูตัง เอาจนใสเมาเมาซะแล้วจังคอยเศร้าซะแล้วจังคอยเศร้าญาติโยมพี่น้องเอ๋ย ขอความเจริญงอกงามในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เมื่อนี้หลวงตากะขอย่อยกเอาธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเว้าสู่ฟังเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนความรู้ ปลุก กำลังจิตกำลังใจ ให้ฮึกเหิมในการดำเนินชีวิต เมื่อนี้ขอเว้าในหัวข้อเรื่อง ความสามัคคีนำมาซึ่งความสุข มีพระบาลีที่ เพิ่นกล่าวไว้บอกว่าสุขาสังฆัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงความสามัคคีของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุขหรือสามัคคีคือพลัง ความสามัคคีคือความพร้อมเพรียง มันเป็นพลังอย่างยิ่งใหญ่ ถ้าเฮามีความพร้อมเพรียง มีความพร้อมเพรียงมีความสมัครสมานสามัคคีกัน เฮ็ดอิหยังก็สำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็ว งานใหญ่ก็เป็นงานน้อย นะงานน้อยแฮ่งสำเร็จเร็ว ถ้าเฮาสังเกตเบิ่งสิ่งต่างๆในโลกนี้มันร่วมกันเข้านี่ แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีกันทั้งสิ้น เช่นยกตัวอย่างเฮือนสร้างบ้านซ่องของเฮา ที่มันบ่หักบ่พังบ่เพ ย้อนเพราะว่า สิ่งต่างๆส่วนประกอบของมันอิฐหินดินทรายปูนเหล็ก ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นองค์ประกอบมันนี่มันมีความสมัครสมานสามัคคี พร้อมเพรียงกัน มันก็เลยอยู่ได้แข็งแรงแต่ว่าในทางตรงกันข้าม ถ้ามันบ่สมัครสมานสามัคคีกัน เสาหักจักต้นหนึ่งนะ หลังคา ปลิวไปจักแผ่นสองแผ่นเท่านั้นล่ะเฮือนก็สิอยู่บ่ได้สิบ่สมบูรณ์แบบ อวัยวะในร่างกายของเฮาก็คือกันที่เฮายังมีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะว่ามันสมัครสมานสามัคคีกันมันซอยกันทำงานทำหน้าที่ของมัน มันรู้จักหน้าที่ของมัน ไม้ไผ่นี่ แม้สิเป็นไม้ไผ่ลำน้อยๆ ถ้าลำเดียวมันก็บ่แข็งแรงถ้าเอามาร่วมกัน หลายๆลำนะหักก็บ่ได้ สามารถที่จะเป็น เฮ็ดเป็นคอกช้างคอกม้าแข็งแรงแข็งแกร่ง ไม้ไผ่เลี้ยวน้อยๆนี่เลี้ยวน้อยๆนะเอามาร่วมกันก็หักก็บ่ได้คือกันกับเพิ่นสอนลูกหลาน ผู้ใดมีลูกมีหลานหลายๆคนลูกหลานทะเลาะวิวาทกัน นะ คุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณย่าคุณยายก็สิหัก กิ่งไม้ไผ่มาแล้วก็มา ให้ลูกให้หลานเบิ่งว่านี่เห็นบ่นี่กิ่งไม้ไผ่นี่ กิ่งเดียวเอาหักดูหักได้บ่หักเกาะโลดก็หักได้ถ้าเอาหลายๆกิ่งมาร่วมกันหักลองเบิ่งดู หักปานใดก็หักบ่ได้ นี่คือความสมัครสมานสามัคคีกัน ถ้าลูกหลานทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคี งานต่างๆในครอบครัวก็สิประสบผลสำเร็จ บ่ทะเลาะวิวาทกันถ้าทะเลาะวิวาทกันแล้วนี่เพ่ม้างเบิดแตกม้างเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ในสมัยครั้งพุทธกาลมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองไผ่สาลี เมืองไผ่สาลีนี่เพิ่นมีกษัตริย์ปกครองแบบคณาธิปไตย คณาธิปไตยคือปกครองเป็นหมู่เป็นคณะ7 องค์ด้วยกัน ประชุมกันดูนะมีอิหยังกับประชุมกันตีกองตีฆ้องขึ้นมาแล้วก็สิมาประชุมพร้อมเพรียงกันซอยกันแสดงความคิดความเห็นแล้วก็ตกลงกัน นะตกลงกันแล้วก็ซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการต่างๆเมื่อมีข้าศึกมาก็ตีกองประชุมแล้วก็ซอยกันไปออกรบ นะบ่มีข้าศึกเมืองใดมาลบได้ พระเจ้าอาชาติศัตรูแห่ง เมืองราชคฤห์นี่จะมาตีเมืองไผ่สาลี ตีบ่ได้ก็ตีบ่ได้ขนาดกองทัพที่แข็งแกร่งมาตีเมืองน้อยๆคือเมืองไผ่สาลีบ่ได้เลยเพิ่นก็เลยใส่กลอุบายส่งวัสสการพราหมณ์ไป ก่อนสิส่งไปเอาแส้เคียนเอาโบยแส้ตีแส้โบยจนหลังไล่หลังเจ็บหลังหักหลังกองพุ่นละ นะแล้วก็ไล่ไปทำท่าเป็นไล่หนีวัสสการพราหมณ์ก็ไปขอลี้ภัย ในเมืองไผ่สาลีว่าพระเจ้าอชาตศัตรูนี่โอ้ยบ่ไหว ข้าพ่อเจ้าของแล้วนี่ตั้งแต่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์นี่ใส่อำนาจบาดใหญ่ข่มเหงรังแกข้าพระพุทธเจ้านี่เป็น ข้าของพระเจ้าพิมพิสารพ่อของพระเจ้าอชาตศัตรูพ่อลูกชายขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วข่มเหงรังแกไล่หนี นอกจากไล่หนีแล้วยัง ทำการโบยเฆี่ยนตีพร้อมก็เลยมาขอลี้ภัย กษัตริย์เมืองไผ่สาลีเอิ้นว่ากษัตริย์ลิชวีเนี่ยก็เลยเห็นอกเห็นใจ รับไว้เพราะว่าถือว่าวัสสการพราหมณ์เป็นพราหมณ์อาวุโสมีความรู้ความสามารถ ก็ให้สอนให้ทำหน้าที่สอน พระราชโอรสราชโอรสของกษัตริย์ลิชวี วัสสการพราหมณ์ก็เริ่มดำเนินกลอุบายเป่าหูแต่ละคนแต่ละคน ให้แตกแยกกันให้ลูกกษัตริย์นี่แตกแยกกัน ทะเลาะกัน ย่ามประชุมกับบ่มาได้บ่นี่พอลูกทะเลาะกันแล้วก็ไปเว้าสู่พ่อฟัง ย่ามมีการประชุมกันกับบ่มามากับมาบ่ครบนะเรียกว่ามากะลองกะแลงนะ บ่มาครบถ้วนคือแต่เก่า นะวัสสการพราหมณ์ก็ฮู้แล้วว่ากษัตริย์ลิชวีมีการทะเลาะวิวาทกัน มีการแตกแยกกันแล้วก็เลยส่งข่าวสารไปบอก พระเจ้าชาติศัตรูกันยกทัพมาตีแล้วบัดนี้ตี กษัตริย์ลิจฉวีก็พากันออกรบเมืองก็เลยแตกนี่เพราะว่าอย่างเพราะความสมัครสมานสามัคคีบ่มีการแตก มีความบ่พร้อมเพรียงกันมีการแตกมีการเทมีการม้างทะเลาะวิวาทกันกรุงศรีอยุธยาของเฮาในสมัยก่อนคือกันที่แตกเพราะว่าบรรพบุรุษของเฮาบ่มีความสมัครสมานสามัคคีกันทะเลาะวิวาทกัน แบ่งพวกแบ่งพรรคต่างๆล่ะ เฮาบ่ต้องไปโทษทหารพม่า ว่าทหารพม่าเพิ่นมีความสมัครสมานสามัคคีกันมาตีบรรพบุรุษของเฮาในสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นบ่มีความสมัครสมานสามัคคีกันก็เลยแตกก็เลยเพก็เลยมา ก็เลยเสียกรุงตั้งเทื่อสองเทื่อพุ่นน่ะแต่ก็กู้เอกราชกลับขึ้นมาได้ ในสมัยปัจจุบันก็คือกันญาติโยมทั้งหลาย บ้านเมืองเฮานี่ สิจะมีความเจริญรุ่งเรืองต่างๆไปได้เฮาต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกันอย่าทะเลาะวิวาทกันอย่าเว้าให้กันอย่าว่าให้กันต้องซอยกันพัฒนาซอยกันนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ หนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเพิ่นว่าก็สิประสบผลสำเร็จ ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ประสบผลสำเร็จบ่ต้องทะเลาะวิวาทบ่ต้องไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่ะผู้ใหญ่ว่าจังไดก็เฮ็ดนำเพิ่นนะซอยเพิ่นซอยเพิ่นซอยเฮ็ดซอยทำตั้งแต่ในเริ่มในครอบครัวของเฮาในชุมชนของเฮาในบ้านเมืองของเฮาก็สิมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป คนอีสานเพิ่นสอนให้เฮามีความสมัครสมานสามัคคีกันเพิ่นกล่าวไว้บอกว่า ให้สามัคคีฮัก ให้สามัคคีฮักกันแน่นไว้คือข้าวเหนียวปั้นเด้อหมู่ อย่าได้เพ่แตกมากคือน้ำถือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ยามเฮาปั้นแน่นๆโอ้ยแก่นดีแน่นดีบ่เพ่บ่แตกบ่มากนะดึกใส่หัวผู้ใดก็เจ็บพุ่นล่ะแต่ว่าถ้าถึงน้ำแล้วก็ข้าวเหนียวก็แตกเพ่มากเฮาก็อย่าสู่แตกเพ่มากกันคือน้ำถือข้าวเหนียวให้มีความสมัครสามัคคีกันพร้อมเพรียงกันเฮ็ดพร้อมเพรียงกันทำเพราะว่าสิอยู่ในเฮือนในซ่านอยู่ในชุมชนอยู่ในหน่วยงานต่างๆให้มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ผู้นำเพิ่นนำไปในทางใดก็ให้มีความ เรียกว่าเป็นผู้ตามที่ดีปฏิบัติตามมีความฮักในองค์กรของเจ้าของมีความฮักในครอบครัวของเจ้าของมีความฮักในชุมชนของเจ้าของมีความฮักในประเทศชาติของเฮาเฮาก็สิอยู่ได้ย้อนความสมัครสมานสามัคคีสามัคคีคือพลังสามัคคีนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ชาติบ้านเมืองแก่เฮาทุกท่านทุกคนก็ขอฝากไว้ให้เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจเป็นเครื่อง เตือนสติเฮาให้เฮามีความฮักสมัครสมานสามัคคีกันชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล ประเทศชาติย่อยยับอับจนประชาชนจะสุขอยู่อย่างไรธรรมสวัสดีเจริญพร